สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ การขุดสนามหลังบ้านตัวเองแล้วครับน้องๆ
การขุด ทำ บ้าน
มาดูซิว่ามิงมิงกับพี่หยกอ่ะจะเจออะไรบ้างอยู่ที่หลังบ้านตัวเอง
มาต้อง
ไปเรามาดูกันเลย
ไม่
โอเคครับงั้นตอนนี้
จะตั้งเอง
เรามี <laughs> เรามี ทั้งหมดสามคนนะครับ ก็มีเพื่อนเข้ามาแจมด้วยคนหนึ่งจะโดนขโมยบ้านไปหรือเปล่าไม่รู้ครับ พี่หยกเป็นไงบ้าง
สูหัวข้าม
ใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะอ่ะพี่หยกก็กากบาทได้แล้วนะครับว่าจะเอาบ้านตรงไหน มิงมิงยังไม่ได้เหรอลูก
ตกข้ามตกข้ามตกข้าม
โอ้สมบัติ ด้านล่าง มันมีสมบัติเหรอครับน้อง
สมบัติเยอะมาก
สงสัยแม่ฝังไว้
ๆโอ้เต็มไปหมดเลยอ่ะสงสัยแม่แอบไปฝังไว้แน่นอนเลย
แม่แม่แอบซ่อนสมบัติ
แม่แอบซ่อนสมบัติอุ้ยหรือว่าข้างล่างอ่ะมันจะมีของกินด้วยพี่หยก
เฮ้ยแต่ตอนโยเคยเล่นแต่กันนะเพราะเพราะตอนนั้นน่ะโยคุยไว้โยเห็นช็อกโกแลตด้วย
เฮ้ย ใช่ไหม โอ้โหช็อกโกแลตดูไบ
ช็อกโกแลตธรรมดา
อ๋อโอเคนึกว่าช็อกโกแลตดูไบโอ้ยนี่คืออะไรอ่ะพี่หมิง
ลองจดหมาย
ซองจดหมาย เขาบอกว่ามันเป็นหินอะอะไรอะขายหินเอาเอาไปขายได้นะนี่พี่หมิง
โยขายเลย
พี่หยกขายได้แล้วนะอันนี้มันเหมือนรูปภาพเลยอะ
โยขายได้สิบบาท
ได้แล้วได้แล้วจะได้แล้ว
โอ้ยตอนนี้พี่หมิงต้องเก็บก่อนไหมอะ
ลูกกำลังจะไปเพิ่มพลัง
ไปเพิ่มพลัง โอ้ตอนนี้เราเพิ่มพลังนะครับเพิ่มพลังด้วยเค้กแต่เงินไม่มีอะดิมิงมิง
และอีกไม่กี่
เอ้ยมันได้เหรอมันได้เหรอผลงานของคุณเต็มแล้ว
แบตเต็มแล้ว
โอเคไปแบตเต็มแล้วตอนนี้ชาร์จพลังแล้วนะครับน้องๆ ก็จะทำการขุดลงมาอีกนะครับโอ้โห
อยากรู้ไหมถ้าถ้าเราขึ้นมาไม่ได้เราใช้ตรงนี้ได้
อ๋อโอเคโอเคใช้ตรงข้างหลังใช่ไหมปักปักขึ้นมาใช่ไหม
ใช้บินบินไปได้
บินขึ้นมาได้เลยโอ้
ต้องกดค้าง
ยอด
มีลองกดดูดิ
ไป
กดตัวกระโดดค้าง
แล้วต้องตกลงไปก่อนไหม
เฮ้ยดูนี่ต้องกด
โอ้ต้องกดลงไปครับโอ้แล้วก็ขุดลึกลงไปมากแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เจอทองเลยอ่ะพี่หมิง เมื่อกี้เหมือนป้าเห็นทองเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะอยู่สวนหลังบ้านเราอ่ะไปเติมแบตอีกแล้ว
ต้องไปเติมแบต แบบ
ระวังอ้วนเหมือนแม่เด้อป้าจะบอกให้
แรงขุดไม่พอ
อะไรนะ
ไปกินแรงขุด
จริงเหรอแรงขุดไม่พอเอาแล้ว
เรา เราเราขุดลงไปแล้วเราเจอ
พี่หยกเจออะไรบ้าง
อยู่หอบแล้ว
หยกเหนื่อยแล้วหยกต้องไปเติมพลังเหมือนน้องไหม
รีบขุด ใช่แต่อยู่จะขุดลงไปต่อ
โอ้แต่พี่หยกยังต่อไปได้โอ้โหพี่หมิง นั่นมันหัวพี่หยกนี่
ขุดหัวพี่ยก
ขุดหัวพี่หยก
ในหัวไม่จะเป็นรูเอา
เดี๋ยวหัวพี่หยกเป็นรูนะพี่หมิง
พลังงานหมด
พลังงานหมดโอ้พี่หยกออกแล้วไปเติมแล้วไปพี่หมิงลงไปแทนบ้าง
เอาอะไรออกหน่อยออก
ลงไปข้างล่างบ้างลงไปเลย
หน้าจอดำมืดเลย
ลงไปเลยโอ้ยข้างล่างนี้ทำไมอุ้ยเฮ้ยพี่หมิงเจอแล้วส้วมทองคำ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
รอไปด้วยรอไปด้วย
ส้วมทองคำ
ไม่ใช่ถุง
เอา <laughs> ทำไมมันเหมือนส้วมเลยอ่ะ
ขุดขุด
ลุงเห็นเมื่อกี้นึกว่าส้วมอ่ะพี่หยก
รอด้วย
พี่หยกก็รีบๆวิ่งมาหน่อยอุ้ยตอนนี้หมิงหมิงอุ้ยขุดลงมาเจอทองอุ้ย
เฮ้ย ของกิน
ทองพี่หมิงมันคือทอง
ไม่ใช่มันเอามันคือของจริง
อุ้ยทำไมมันเหมือนทองเลยอ่ะมันเหมือนถุงทองเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่อยู่ได้ระเบิดมาสามอัน
จริงเหรอ
ใช่
อู้ได้ระเบิดด้วยเราต้องเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะพี่หยกเผื่อมันระเบิดตูมตามมาทำไงหลังบ้านเราอ่ะ
อัน
เออ
ที่ตึกจะขึ้นไปขายของ
อุ้ยมีอะไรมีแอปเปิลด้วยเหรอเพิ่มพลังพี่หมิงกินเพิ่มพลังก่อน
เรา
กินตรง
บินไปก็ได้บิน
งำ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 
บินบินบินไปข้างบน
งำอุ้ยเฮ้ยระเบิดเจอระเบิดจริงด้วยเราใช้ได้ไหมอะระเบิดอะ
กินน้ำ
ใช้ได้
อุ้ยไหนเราลองดูซิ
ใช้ไม่ใช่อย่าอย่าเพิ่งใช้นะต้องใช้
ทำไมอะ
ต้องใช้ไปพังไม้ข้างล่าง
ทำไมอะเราพังข้างล่างเลยไม่ได้เหรอ
ฮะ
พี่หมิงลองใช้ระเบิดดูสิ
อย่าเพิ่งมันใช้ไม่ได้
ทำไมอะ
มันมันต้องหาอันนี้ไม้ที่มันตันที่มันตันอยู่แล้วก็ระเบิด
เราก็ระเบิดเลยไงเราเราก็อยู่ข้างล่างด้วยไงเราก็ระเบิดเลย
แต่
โอ้โห
อ้าวขุดไม่ได้
ทำไมอะพี่หยก เอาพี่หยกไปไม่ได้เหรอนั่นแหละไปเพิ่มพลังมาเมื่อกี้ตัวเลยใหญ่กว่าเดิมไงเลยลงไปยากไงต้องให้น้องลงไปแทนก่อน พี่หมิงเหยียบลงไปเลย
ตัวดี อยู่อยู่จับอะไรไม่ได้เลย
เอาทำไมอะต้องขุดไปอีกใช่ไหม
นะ ต้องขุดตรงนี้อีก
เออขุดไปอีกโอ้ตอนนี้พี่หมิงเริ่มขุดลงไปอีกแล้วครับทุกคน
ไม่ใช่ ยกกดขุดไม่ได้
เอาทำไมอะ พลังหมดหรือเปล่า
ไม่
เขาบอกว่าค้นหาดันเจี๊ยบอะไรไง
มันเจี้ยน
อ๋อดันเจียนดันเจี๊ยบ
ดันเจี๊ยบเจ็บเจ็บเจ็บ
ดันเจียน
เนี่ยอยู่ขุดลงไปไม่ได้อะ
มันต้องเป็นแร่ธาตุอะไรสักอย่างหนึ่งเออทำไมอ่ะพี่หยกลงไปได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เอ้ยต้องลงได้สิ อุ้ยพี่หมิงเจอแจ็คพอตที่ขาดหายไปนะเนี่ย พี่หมิงเติมพลังบ่อยจังเลยอ่ะ
แบตหมด
ไม่ได้อู้ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วครับน้องๆ โอ้ขุดจนถึงดึกเลยอ่ะ แล้วมันมีที่เดียวมันขุดที่อื่นไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
แย่แล้วครับทุกคนตอนนี้พี่หยก เครื่องมือไม่ทำงานนะครับ ทำยังไงดีอ่ะ แย่แล้วตอนนี้เหลือพี่หมิงคนเดียวเอาพี่หมิงลองขุดลง
ไปแล้วนะ
ไปหรือยัง
ไปแล้ว
เดี๋ยวช่วยนี้จะตัดออกนะเพราะว่ามันไอ้นี่
เจอยังอ่ะ พี่หยกเจอยังอ่ะ
มาแล้ว
เจอหรือยังข้างล่างอุ้ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วลูก
อุ้ยมันเป็นห้องอะไรอ่ะข้างล่างอ่ะเด็กๆอุ้ยมันเหมือนมีพวกแบบว่าอะไรนะ
จุดไฟเฮ้ยนี่ไง
ใคร
น้ำค้างอะไรในถ้ำอ่ะ
เฮ้ย
เขาเรียกอะไรนะหินย้อยเหรอ
เฮ้ยนี่ไงเจอเหล็กแล้ว
วิวสิอยากใจเต็มไปหมดเลยล่ะครับทุกคน
เฮ้ย
พี่หยกเจออะไรอ่ะ
มันแปลกมากเจอกระดูก
หุยกระดูกแสดงว่ามีคนตุยเย่อยู่ในนี้ด้วยครับน้องๆแล้วก็มีไข่โบราณไหนซอมบี้
เฮ้ยนี่ไงซอมบี้ดู ดูนี่นะ
อุ้ยไหนไหนพี่หยกลองใช้ระเบิดแล้วครับทุกคน
เอา
หลบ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  สามสองพี่หยกหลบว่าเอ้ย อุ้ยระเบิดได้จริงๆด้วยครับทุกคน
เฮ้ยมาตีซอมบี้เรามาตีซอมบี้
ไหนอะ อุ้ยซอมบี้มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้เสร็จพี่หยกไปเรียบร้อยแล้วพี่หมิงก็เป็นคนเก็บเหมือนเดิมครับ
พังรังซอมบี้ก่อน พังรังซอมบี้
ไปไหม
โอ้พี่หยกพังรังซอมบี้น้องๆ
อุ้ยต้องขุดตรงนี้อ่ะ
ดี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 อยู่ขึ้นไปไปก่อน
ขุดเลย
ดีอยู่ก่อนมันมีกองไฟมันขึ้นไปได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
อุ้ยแต่มันลึกขนาดนี้อะนะพี่หยกจะขึ้นไปได้
พี่ออกมาขุดตรงนี้หน่อย
โอ้
อยู่ได้ห้าสิบสามบาทเลย
ห้าสิบสามอุ้ยทำไมเยอะจังเลยอ่ะ ลุงกับหมิงหมิงเล่นตั้งนานเพิ่งได้สิบแปดบาทเองนี่แต่ว่าก็ซื้อเรื่อยๆเนาะพี่หมิงใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่อันนี้ถ้าหยกซื้อไปน้องก็จะได้เงินเหมือนหยก
เราจะกลับไปที่เดิม
กำลังจะกลับไปไหนอ่ะ
กลับไปที่เดิม
อุ้ยตรงนี้มันเป็นถ่านเหมือนถ่านหินเลยอ่ะพี่หมิง
ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ไหมไปเอาอะไรพี่หยกคบเพลิงใช่ไหม
ไม่ใช่
ตอนนี้ข้างล่างมันก็มืดมากเลยครับน้องๆ
เข้าเมือง
ทีเนี้ยหมิงหมิงอ่ะ ก็ต้องขึ้นมาเอาไม้อะมาจุดไฟเป็นคบเพลิง ข้างล่างจะได้สว่างไงครับน้องๆใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาทำไมอ่ะ
อันนั้นมามาคือที่ไปข้างบนกับไปข้างล่าง
อ๋อเอาเขาเรียกว่าคบเพลิงพี่หยก
ไม่ใช่
เอา แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พี่หยก มันลึกแล้ว
ตอนนี้เราก็ลงมาลึกมากเลยครับทุกคน
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
แต่พี่หยกบอกว่ายังไม่ถึง
เฮ้ยพลังแบตจะหมดแล้ว
โอ้ยแบตจะหมดอีกแล้ว
อุ้ยหยกเลย
แย่แล้วครับน้องๆตอนนี้พลังต่างคนต่างก็จะหมดอีกแล้วนะครับ พี่หมิงกับ
อุ้ย หยกหอบแล้วหยกหอบ
พี่หยกก็ต้องไปเติมพลังแล้วนะครับทุกคน
มาแล้ว
ไหนอะ
จะดูพลังก่อน อยู่หน้ามืดเลย
พี่หยกหน้ามืดแล้วครับตอนนี้ อุ้ย เป็นจอดำไปหมดแล้วอะน้องๆ
โอเคกลับมาสดใส
พี่หยกกลับมาสดใสขุดได้อีกประมาณสิบกิโล ไม่ไหวแล้วน้องๆตอนนี้ เราว่า เราพอแค่นี้ก่อนได้ไหม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อยากรู้ว่าอะไร อยู่ที่หลังบ้านของน้องหมิงหมิงบ้างอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอาหมิงหมิงทีวีและก็เป็นกำลังใจให้ช่อง เอ็ม เอ็ม Game ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายปุยปุย
อย่าลืมกดติดตามช่องอามีมินทีวีนะคะวุ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะวุ้ยวุ้ย